สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ผ้าม่านโดนห้าหมื่นอ่ะโคตรแพงเลย
ใช่ผ้าม่านแพงอยู่แล้ว
จริงเหรอแพงมากตกใจอ่ะตอนแรกก็ติดสองชั้นนึงก็ติดสามก็ได้
ขาดอะไรสรุป
ฮะ
จะไปแล้วเหรอ
ขาดซับ
ฮะ
ขาดบ้านขาดอะไรขาดซับ
เขาบอกว่าพี่พีทนอยมากตั้งแต่เปิดไอเนี่ย
ไม่ของพี่น่ารักสุดเลย
จริงพี่พีทดูนอยสุด
รู้ไหมทำไงพี่หนุ่ม
เนี่ยอยากได้อย่างเงี้ย
เออแล้วจิ้มแบบบุฟเฟ่
พี่บุ๋มพี่บุ๋มนี่สปอร์ตป่ะ
เอาของเราสปอยก็มีแล้วไง
อยากได้แบบเนี้ยแต่กูมีแล้วนะแต่ไม่มีสแกนหน้า แบบต้องสแกนนิ้วอ่ะ
ไม่แล้วของหนูไม่น่ารักเหรอทำไมพี่
แล้วพรุ่งนี้มีโต๊ะจีนปะ
มี
มีสี่โต๊ะไง
มีแล้วเพื่อนใดมาปะ
ไม่น่ามาหรอก
เช้าไม่ใครมาหรอก
เนอะ อยากกิน บอกพี่พีชจ่ายตังก่อนค่ะ
จริง
คนซื้อให้ดีใจเลยกินกันน่ากินมาก น้องที่ส่งสิงโตให้จำได้ไหม
ขาดขาดหิ้งพระใช่
โอ้ยิ่งพามันน้อยไปบิว
ไม่มีร้านเฟอร์นิเจอร์เขาจะให้หิ้งพระอยู่เป็นแบบหิ้งพระแบบตั้งๆเคยเห็นไหม
อร่อยปะ
อืม
มากำลังร้อนๆแล้วเนาะ
นี่ไงของเราตัวแน่นอน
อืม
ใช่ป่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมจะได้เจอไอ้เจ้าหมูอ้วนเหรอเนี่ย
พรุ่งนี้มีเธออยู่ปะ
อยู่อยู่ดิ
รักอะ
คือแม่เพิ่งเอากลับไปเมื่อวาน
ไลฟ์ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ทำไมอะ
คือแบบ
ร้องแบบไม่ดื้ออ่ะ
คือต้องอุ้ม
ตลอด
ดื้อเหรอ
คือแบบ
ติดมือเหรอ
แล้วกว่าจะนอนคือยากมาก
โอ้ย
แบบ
ก็เริ่มโตแล้ว
หรอ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ดูนะ
หนูว่าไม่ไม่เอา ไม่ไม่ลาดไม่ลาด
รถเนี่ยเหมือนในกองถ่ายอะ
จริง
มีตัวอะไรน่าซื้อบ้างอยากได้สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่าคิดถึงมีเธอมากได้มากินก่อนเร็วคุณแม่
ประดับบารมี
ฮะโอ้ยกินไงนี่มา
พันเปอร์เซ็นต์แพงปะ
ย่างอ่ะ
เอาเหรอ
ถ้าตัวเดียวอ่ะ
แต่เนี่ยคือแบบสไตล์แบบ
สไตล์แบบ
นี่ตัวใหญ่มากแล้วคือตัวหนักก็อุ้มไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยพันเปอร์เซ็นต์วางโต๊ะเลยเหรอ
ตัวขนาดเรา
เขาบอกว่าคิวห่วงใดๆตลอด
ดู
เท่ปะ
ตัวเท่านี้
ก็ไม่ชอบก็ต้องซื้อ
ใดๆคือน้องสาวฉัน
กำลังแปดโลละ
เรายืดเร็วมากเลยนะ
มันเป็นที่โล่งๆใช่ปะแบบเป็นชั้นวางโล่งๆอยู่แล้ว
เหมือนเด็กผู้ชาย
สูงแน่สบายใจได้เลย